สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ วันนี้มีขบวนแห่ไม้ค้ำโพหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยริ้วขบวนแห่ไม้ค้ำโพหลวง และเครื่องราชสักการะ จะเคลื่อนขบวนจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศการตั้งริ้วขบวนนะคะ เพื่อรอการเคลื่อนขบวนตามกำหนดการค่ะ ซึ่งประชาชนที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาชื่นชมความงดงามของริ้วขบวนด้วยค่ะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะคะ ชาวต่างประเทศก็ให้ความสนใจด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้ริ้วขบวนก็เริ่มเคลื่อนออกจากท้องสนามหลวงแล้วนะคะ โดยขบวนแห่ไม้ค้ำโพหลวงจำนวน เจ็ดสิบสาม ต้น เท่าพระชนมายุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเครื่องราชสักการะนั้นนะคะ เพื่อนำไปประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีสืบพระชะตาหลวงณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ โดยไม้ค้ำโพนะคะก็ประกอบด้วยไม้มงคลที่เป็นไม้แก่น เก้า ต้น และไม้ไผ่สีสุก หกสิบสี่ ต้น รวม เจ็ดสิบสาม ต้นค่ะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดโพ เป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เนื่องในพระราชพิธีสมมงคลในครั้งนี้นะคะ ประชาชนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่วัดโพ ซึ่งมีอย่างมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด พระพุทธรูปสำคัญที่อัญเชิญมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง การสาธิตภูมิปัญญาเครื่องประกอบพิธีกรรม การแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการเล่นพื้นบ้าน การแสดงแสงสีเสียง ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ กาดมั่ว ตลาดพื้นบ้านล้านนา ย้อนวิถีชีวิตดั้งเดิม การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปโคกหนองนา และสินค้าจากหมู่บ้านศีลห้า มากกว่า สามร้อย ร้านค้าเลยนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ขอบคุณค่ะวิดีแม็กขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ